คราวนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราเป็นคนรอบตัวเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอาอะไรไปเยี่ยมเลยก็ได้ไหมนะแบบอ่ะซุปไก่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณหมอให้คำแนะนำนิดนึงค่ะ
อืม อืมแล้วในความคิดของคุณกี้ล่ะครับถ้าเกิดว่าเราเอาผลไม้ไปเยี่ยมเนี่ยคิดว่าสามารถนำไปเยี่ยมกับคนไข้ได้ทุกประเภทเลยไหมครับ
คือถ้าถามกี้อะจริงๆจากคนที่เราไม่ได้มีความรู้ในทางการแพทย์อะค่ะแล้วก็คิดว่าผลไม้น่าจะเป็นหนึ่งใน option ที่ healthy ที่สุดแล้วเราก็อยากเอาไปให้ผู้ป่วยอยู่แล้วนะคะคงจะเลือกอะไรที่หาซื้อง่ายเขาทานได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลไม้เนี่ยแน่นอนว่าเป็น choice แรกๆเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยนึกถึงเพื่อที่จะนำไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับแต่ว่ามีผู้ป่วยอยู่บางกลุ่มที่ไม่สามารถนำผลไม้ไปเยี่ยมได้
ค่ะ อืม
ก็คือผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัดและเขามีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำมีเม็ดเลือดขาวต่ำ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าพวกนี้นะครับเขามีภูมิคุ้มกันที่ต่ำอยู่แล้วมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้นแล้วในผลไม้ที่นำไปเยี่ยมอ่ะเป็นผลไม้สดซึ่งมีเชื้อโรคเยอะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้เขาติดเชื้ออีกด้วย แต่ถ้าหากว่าเราจะเลือกผลไม้ที่ไปเยี่ยมเขาจริงๆนะครับก็ควรจะแนะนำเป็นผลไม้ที่เปลือกหนาอ่าเพื่อที่จะให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปสู่เนื้อผลไม้เนี่ยได้ยากกว่า
อ๋อ ค่ะ อ่า
อย่างเช่นพวกแตงโมแคนตาลูปกล้วยส้มพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ควรจะเลี่ยงพวกผลไม้เปลือกบางที่ต้องกินทั้งเปลือกไม่ว่าจะเป็นพวกแอปเปิลสาลี่สตรอเบอรี่พวกนี้ครับควรจะเลี่ยงจะดีกว่า
อ๋อ